สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Seven Days to Die นะครับ เป็นอัลฟา10 นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง อันเนี้ย นะครับ ไอ ที่ซ่อมปืนนะครับ ดังนั้น วันนี้ก็เลยว่าจะมาหาว่ามันสปอนที่ไหนนะครับ ก็ มีวิธีทำนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาบอกวิธีทำแล้วกัน เอาเป็นว่าลองหาดูก่อนนะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมปรับทุกอย่างเนี่ยให้ เหมือนจะเป็น normal นะครับ แต่ ยังใส่เชดไว้ คือขี้เกียจตายนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะลอง เข้าในบ้านสักหลังสองหลังนะครับ การอยู่ในกำแพงเนี่ยไม่ได้ช่วยแบบว่า ในบ้านหรือว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ช่วยกันซอมบี้ว่า มันจะไม่เห็นหรือมันจะไม่ได้ยินนะครับ เคยลองแล้ว แล้วก็การเปิดกล่องเนี่ย ก็ทำให้ซอมบี้ได้ยินเสียงเราเหมือนกันนะครับ มีด ขวดด้วย ไม่ใช่ขวดอ่ะ มันคือน้ำ เดี๋ยวลองซ่อมมีดดู ว่ามีดต้องใช้ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่านะครับ ต้องใช้นะครับ ต้องใช้ อ้าว ไม่ต้องเหรอ มีดเป็นเวพอนหรือเปล่า Repair weapon Repair weapon อ๋อ ต้องใช้ เอ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ หรือว่ามันอาจจะไม่พอนะครับ คือว่า เรา ต้องใช้ แต่ละอันเนี่ย ในการซ่อมเนี่ย ต้องใช้จำนวนด้วยนะ เท่าที่ลองอ่านมานะครับ ที่ไปอ่านในเว็บนะครับ ไอ้ Repair Kit เนี่ย เขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกว่ามันเกิดที่ไหนนะครับ บอกมากว้างมากเลยคือ โอ้โอ้โอ้ คือหมอบอกมาว่าจะอยู่ในที่ที่แรนดอมอ่ะนะ random location นะครับ เอ๊ะทำไมดวงตาเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ สเตลที่เธอ เซนหมายถึงว่า โอ้โหโอ้โห อาจจะอยู่ข้างบนหรืออาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ เอ อ่า ต่อไปน่าจะมีปืนเก็บเสียงนะ มีแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมา เกลียดคุณจังเลยอ่ะ นี่ เห็นไหมพอมัน ชิบหายไปป่วงแล้วครับ ก็วิ่งหนี โอ้ย status ซ้ายมือคืออะไร ไอ้คือจะตายหรือไง เมื่อกี้เลือดลดนะครับ หรือเราติดโรค โอ้โห เอ้ยแต่ไอ เครื่องหมายไบโอฮาซาร์ดมันยังอยู่นะ กินยาแล้วนะ หมายความว่าไงเราติดโรคหรือไง ไม่รู้ อยู่ยากครับอยู่ยาก บ้านนี้เมืองนี้อยู่ยากจริง เห็นกูอีกนะ เห็นแล้วเห็นแล้วหนีดีกว่า ไม่เอาก็ได้วะ เอ๊ะผมติดอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องอาการนะครับ ภาพสวยขึ้นเนาะ แต่คอมกาก ขออนุญาตแล้วกัน ไม่ไหว อยากรู้นะครับ ถ้ามันมีอาการเนี้ยแสดงว่ามันต้องมียารักษาใช่ไหม บวกเลือด อันนี้ Hydration เอาหิวน้ำนะครับ เอฟเฟกต์คือ painkiller คือแก้จามเจ็บปวด <laughs> แก้ความเจ็บปวดนะ อันนี้ first aid นะครับ apply first aid bandage now healing แก้การเลือดออกด้วย bleeding stop bleeding นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะ แล้วอันนี้เราจะแก้ไงล่ะจ๊ะ นี่ไง Stamina ลดลงนะครับ ทุก1วินาที Infection มีการติดเชื้อนะครับ แล้วเราจะแก้ไงอ่ะ ฮ่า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  จะแก้อย่างไร ติดเชื้อทั้งนั้นน่ะ งงทั้งนั้นน่ะ ไม่มีด้วยอ่ะ ไม่มียาแก้อาการติดเชื้อซอมบี้อ่ะ หรือมันจะหายไปเอง มันต้องมียารักษาสิ นั่นจะมาทำคลิปอย่างออกอย่างแล้ว แซด โป๊ะ เนี่ย นี่คือการ เปิดซอมบี้ให้สปอนแบบปกตินะครับ ลด damage ของอันนี้ลงด้วยอ่ะ แผนที่ ตรงนี้น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหมลองไปดูที่ปั๊มน้ำมันจะมี ไอ้นี่หรือเปล่านะครับ มาถูกทางหรือเปล่าเรื่องของเรื่อง ถูก โอ้โหในป่ายังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะครับเป็นโบ๊ท อ๋อเป็นปั๊ม แบบใหม่ กินยาตลอด กลัว ก็มาแห่ๆอยู่ข้างหูอีกแล้ว มาดิ มาเลยมาเลย โอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวด้วย อยู่กันเป็นดง เหมือนจะเป็นออฟฟิศมากกว่าปั๊มน้ำมันนะครับ มันเป็นปั๊มน้ำมัน ข้างในเป็นออฟฟิศนะ มาตายด้วยกันมาตายด้วยกัน อย่าคิดว่าจะรอดนะครับ ในซอมบี้เริ่มโอ้โหวิ่งนะครับเพราะว่ามันมืด ข้างในแสงมันน้อยก็เลย ซอมบี้วิ่ง อย่าเล่นเลย <laughs> เกมน่ากลัว เอาไม่ตายด้วยนะครับ เนี่ยแล้วคนมาเล่นแรกๆนะนี่คือเปิดแบบธรรมดานะครับ ถ้าสมมติว่า เขาไม่มีของเนี้ย จะเล่นยังไงอะ หมดยังอะ ยังมีเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวสิคือผมติดเชื้อซอมบี้คุณไม่ต้องมากัดผมหรอกเพราะผมจะเป็นแบบคุณแล้วเนี่ย โอ้โห ยิงขาไม่ได้เหมือนเดิม เข้าไปไม่ได้ด้วยนะ พอเข้าไปแล้วซอมบี้มันวิ่ง โอ้ยมาเรื่อยๆ เกิดไม่มีรถป่ะเนี่ย เห็นไหมมันวิ่ง ยังได้ยินเสียง ซอมบี้ตก ซอมบี้เดินอยู่นะครับ และแก้การติดเชื้อแก้ไงเนี่ย มืดๆอย่างนี้มันน่าจะวิ่งมาหน้า อ๋อเป็นร้านอาหารนะครับ นั่นไง เออ รออยู่รอยอ่ะ รออยู่รอย นั่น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  เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิ่งมาทำใจข้างนอกก่อน อย่างน้อยมันก็สว่างแล้ววะ ลูกกระสุนหมดแล้วด้วย โอ้โห ถ้าใครรักการยิงซอมบี้นะ เพลิดเพลินอ่ะ ผมไม่รัก โอ้โห นี่คือการสปอนซอมบี้แบบธรรมดานะครับ โอ้ย โอ้โห ลูกกระสุนหมดไวด้วย อาการแก้การซอมบี้ยังแก้ไม่ได้เลย การติดเชื้อ ไอ้นี่ยังหาไม่ได้เลยนะ ที่จะหาตอนแรกเนี่ย ไอ้ repair weapon นะครับ โอ้โห แล้วดูอาการ การ spawn ซอมบี้ โอ้ย ผมว่านะครับที่เขาทำให้อย่างเงี้ยคือเขาอยากให้เราเล่นกับเพื่อน เราจะได้ช่วยๆกันนะ เพราะถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย ไม่มีสูตรไม่มีอะไรนี่ก็คือ เหนื่อยอะ <laughs> เหนื่อยจริงๆ บินก่อนละ มันยังระเบิดอยู่ไหม ระเบิดนะครับ แต่ไม่ทำลายข้าวของ ทำลายพื้น ทำลายนิดเดียวนะ ไม่ทำลายเยอะ โอเค เราก็ ทิ้งก็ได้เนี่ย อ้าว มี drop ด้วยเหรอ ที่บอกว่ามี drop คือเนี่ยครับ ไอ้ปืนเละไอ้ปืน ลูกซองที่ผมใช้นะครับ มันโอเคสุดแล้วล่ะ สำหรับคนยิงไม่แม่นนะครับ โอเค ยังหาไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำแล้วกัน ถ้าไม่ผิดนะ มีผ้ากับหิน ผ้าเราใช้ H อ้าว ไม่มีเหรอ บูปินเหรอ โอ้โห มีบูปินอันนี้ด้วย ผ้าอันไหนอะ หาไม่เจอ ออบล็อก แต่แนว อันนี้คืออะไรอะ โปเตโต้ หัว คือ หัวมัน นะครับ ที่ ไม่รู้ คุ้นๆแหละ แต่ไม่กล้าฟันธง อันนี้อะไรอะ Do not use ไอเนี่ย ไออะไรอะ keystone นะครับ มันเหมือน protect ของเกม Block Protect นะครับ ที่อ่านมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า คือถ้าสมมติว่าเรา block protect ไว้ที่ประตูเนี่ย จะทำให้คนอื่นเข้ามาในเปิดประตูหรือทุบบล็อก ไม่ได้นะครับ ที่อ่านมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ มี spawn หรือเปล่า มี key เอาสิ key E Y keystone โอเคเนี่ย ก็ เปิดเซิร์ฟได้นะ แล้วก็ขายบล็อก ผมต้องหินก่อนสิ หินคืออันนี้ โอเคนะจ๊ะ แล้วก็ ผ้า คันปากแป๊บนึง ผ้าคือ ผ้าอยู่ไหนวะ อาจจะผ่านไปแล้ว <laughs> ไหนวะ ไอเทม จำไม่ได้ด้วยดิ ลอง search คำว่า close มันก็ไม่เจออะ CS อันนี้แบบ อันนี้หนังนะครับ leather เนี่ยใช้ผ้าเนี้ย แต่ว่าผมจะเอาผ้า ที่มันเป็นผืนใหญ่มาก่อน อันไหนวะ เอ๊ะ ทำไมไม่มี ผ้าที่เราทุบมาจากผ้าม่านนะครับ ในอันเก่าๆนะ นี่ไง ไฟ แล้วก็ อันเนี้ย อันนี้คือ metal มันทำมาจากอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ซ่อมได้ด้วยนะจ๊ะ มันอาจจะทำมาจาก อันนี้หรือเปล่า ลองดูนะจ๊ะ โอเค สลิปแบ็กแล้ว ไม่มีอ่ะจ้ะ ทำไงจ๊ะ นี่เราต้องเอาผ้านี้มาก่อน แล้วก็มาทำเป็น อันเดียวก่อนนะจ๊ะ ทำเป็นนี่นะครับ โอเค ได้4อัน แล้วอันนี้ ทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่ เป็น scrap iron เป็น scrap iron เหมือนกันนะจ๊ะ ผมต้องการอันเนี้ยครับ นี่ metal metal แปลว่าโลหะ อ้าว ยาวอีกแล้ว สร้างงานอีกแล้ว สร้างงานให้คุณผู้ชมอีกแล้ว นี่เห็นไหมขึ้นแล้ว ก็ใช้อันนี้ อันนี้ แล้วก็น้ำมัน แต่อันเนี้ยได้มายังไง อันนี้ได้ bandage แล้ว bandage คือใช้ผ้าอันนี้นะ ไม่ใช่ใช้อันนี้ด้วยนะ เงืด โอเค เรียงถูกนะครับ เรียงถูกต้องเรียนแก้นะครับ ไม่ใช่แล้วแหละ มั่ว เห็นไหมได้แล้ว อันหนึ่ง เดี๋ยวลอง repair ดูนะจ๊ะ ใส่โม ได้แล้ว นี่ เป็นเต็มร้อยแล้วนะครับ ลองนี้ดู เขา1อัน หมด1อัน นี่ไม่เต็มเห็นไหม ใช้3อันนะครับ แต่อันนี้ทำมาจากอะไร Metal Strip Metal ก็น่าจะเป็นโลหะนะครับ โลหะ เอ้ยแล้วการเนี้ยแก้ไงอ่ะ ตายเหรอ metal Tungsten copper iron อันนี้ lead อันนี้ short iron pipe ท่อนั่นเอง ลอง เอาไอ้ที่มันเป็น metal มา วางไว้ก่อน ไอ้นี่อันหนึ่ง metal M E T A T A L อันนี้ปะ ไม่รู้อ่ะ เอาไงอ่ะ อันนี้ลองเอามาเนาะ ลองเอาอันนี้ด้วย ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยสร้างการเซฟได้ด้วยนะครับ iron wall ไม่เท่า นี่ได้แล้ว อ๋อ ใช้ น่าจะใช้ iron นะ iron อยู่ไหนวะ โม ไม่ใช่ อันนี้ลองใช้ทังสเตนดู โม ไม่ใช่ ลองใช้นี้ดู ใช่จริงด้วยนะครับ ลองทำอันนึง <laughs> และไอ้ท่อนี้ทำยังไง และไอ้ท่อนี้ทำไง อันนี้มันจะแปลว่าอะไร มันคือ short iron short iron short iron ไม่มีด้วย ไม่มีด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า <laughs> short iron ที่รู้ก็คือ ตัดมาจากปืนนะได้ ตัดมาจาก เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มันต้องมีเลื่อยไหม มันก็ยังไม่มีเลื่อยนะ ปืนยาวไหนว่า เมื่อกี้ก็โยนทิ้งไปเยอะ เนี่ย น่าจะได้นะ ได้เหอะ งั้นอายเขา ฮะ ไม่ได้ด้วย อายเขา อายเขาแล้วไม่ละมึง ลองแยก ปืนดูนะจ๊ะ มันจะได้ไหมอ่ะ break down item เอ้ย เดี๋ยวนี้ break down item ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ ใส่งี้ ขอโทษ โอ้ ไม่ได้ด้วยนะครับ ยังไงดีล่ะ ทีนี้ อันนี้นะครับ short iron pipe iron คืออันนี้ iron ingot แล้ว short iron pipe เราจะหามาจากไหนล่ะจ๊ะ คลิปหน้าแล้วกัน หรือไม่งั้นทุบๆเอาเนี่ย Cooking Grill ด้วยนะ At on bed ที่นอนเก่านะจ๊ะ เดี๋ยวนี้วางที่นอนก็ มันต้องหน้าประมาณนี้นะ วางที่นอนแล้วก็ มันจะกลายเป็น จุดเกิดให้เราได้นะครับ ไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้นั่นอยู่นี่นะครับ อ๋อ นี่คือบันได อ๋อ นึกว่า ไอ้อันเล็กๆที่เคย อ๋อ รู้แล้ว ทำไงไอ้แอนนี้ นี่ ครับสิ รู้แล้วอันนี้ทำไง โอเค ได้เบสนะครับ โดยใช้ ไอรอนอินกอตนะครับ มารีดก่อน รีดปุ๊บ เอาอันนี้มารีดอีก เห็นไหม เราก็จะได้ ไอ้นี่มาแล้ว พอเราได้ไอ้นี่มาเราก็เอามาทำ ไอ้นี่ได้ ไอ้นั่นได้นะครับ อะไรของมึง <laughs> เดี๋ยวให้ดูที่เตียงนะครับ โอ้มีงี้ด้วยนะจ๊ะ คลิกไหนนะวาง หนึ่ง อันนี้คือคลิกนิ้วชี้คือหมุนนะครับ คลิกนิ้วชี้เอียงได้ด้วย คลิกขวาคือการวางนี่ แล้วก็ดูในแผนที่เล็กซ้ายมือนะจ๊ะ เราจะเห็นว่า มันจะมีรูปบ้านนะครับ เวลาเราตายเราก็จะมาสปอนตรงนี้นะครับ ไอ้นี่น่าจะอยู่ใน A ก็มีนะ ไอ้เหล็กเนี่ย นี่ไง อะไรของพวกคุณกัน ทำอะไรกัน ตายหาเลย <laughs> อะไร drop เนี่ย drop จากไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาเกิดตรงนี้ อ๋อ อุ๊ย ระวังนะ spawn เนี่ย เห็นไหม on bed low นี่ spawn ข้างบนนะครับ ระวังกันนะ หมวกอะไรอะ กันหนังเหรอ หมวกกับแว่น อ๋อ แว่น อ๋อ ใส่แว่นไว้นะครับ เลเวล บัฟไม่มีนะ เฮ้ย แล้วจะหายจากไอ้นี่ไง อ๋อ นี่ไงหายแล้ว ต้องตายเหลือกว่าจะหาย โอ้โห ไม่มียารักษาเลยอะ วิ่งหนี โอ้ย แรงระเบิดมันรุนแรงเหลือเกินนะครับ ไปแล้วไร้สาระ โอเค คลิปนี้ก็คือการแนะนำนะครับ ไอ้สร้างที่ซ่อมปืนนะครับ ก็ใช้ตามนั้นนะเนาะ ใครไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่องเสียงโน้นเสียงดังก็ ไปเปิดเว็บดูนะครับ เพราะว่าผมก็เอามาจากเว็บไปแหละ แต่ว่ามันไม่มีที่สปอนนี่ดิ มันมีแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหน โอ้ยแว่นคุณหน้าตาไม่ดีเลย โอเค ผมวาวานะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ